สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดี FC ทุกท่าน นะครับผมสวัสดีกันอีกครั้งเนาะอีกหนึ่งคลิปกับทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับสวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับผมเนาะ ก็ คลิปนี้นะครับเหมือนที่ผมได้พูดไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะครับผมจะมาลงนะครับเป็นสรุปหลัก10ล่างนะครับผมเนาะหลัก10ล่างงวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า นะครับผมเข้าในส่วนของ ตัวรองนะครับเข้าในส่วนของตัวรองผมบอกแล้วนะครับคือ กระบวนการคิดของผมนะครับไม่ใช่กระบวนการคิดหรอกคือขั้นตอนนะครับขั้นตอนและวิธีการนะครับที่ผมคิดแล้วก็ประมวลออกมาเนี่ยผมจะบอกนะครับผมจะบอกให้สมาชิก FC เนี่ยนะครับ เอาที่แบบให้เข้าใจง่ายที่สุด เนาะนะครับมันจะได้คิดตามไปด้วยนะครับและจะได้แบบคือ เป็นวิธีคิดที่ดีที่สุดอะนะครับ ผมคิดแบบว่านะครับ ขอให้เข้านะครับ ขอให้เข้าเยอะที่สุด ขอให้เข้าบ่อยที่สุดมีโอกาสหลุดน้อยที่สุด นะครับใช่ว่าจะไปวัดอย่างเดียวใช่ว่าจะไปวัดดวงอย่างเดียวนะครับผมไม่อยากให้ทำแบบนั้นนะครับผมไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะครับจะสังเกตว่าเลขที่ผมทำเนี่ย มันจะกว้างแต่บทสรุปของมันนะครับบทสรุปของตัวเลขที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันเข้า และไม่ได้เข้าแบบ คือมันเข้าในส่วนของไม่เกิน 50% เอาง่ายๆนะครับจากเลข10ตัวเนี่ยผมตัดออกมานะครับสรุปที่ตัดวันที่สรุปเนี่ย มันก็ไม่เกิน 50% เนี่ยมันก็ไม่เกิน5ตัว นะครับถามว่าไม่เกิน5ตัวเนี่ยถ้ามันเข้าเนี่ยบวกไหม ไม่ติดลบก็แล้วกันครับ จริงๆครับไม่ติดลบก็แล้วกันนะครับดีกว่าที่จะไปแบบ เอ๊ะถ้าสมมุติว่าเข้านี้ได้เยอะเว้ยและส่วนใหญ่คนจะไม่คิดว่าถ้ามันไม่เข้าล่ะ ถูกต้องไหมครับถ้ามันไม่เข้ามันก็ไม่เข้าไปเรื่อยไม่เข้าไปเรื่อยไม่เข้าไปเรื่อยเมื่อไหร่มันจะเข้าที ใช่ไหมครับ ผมก็อยากให้คิดแบบนี้นะ อย่างนั้นก็คำเตือนกันก่อนเลยนะครับว่าให้รับชมรับฟังนะเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานนะครับมาฝึกสมองทางคณิตศาสตร์กันนะครับมาบวกเลขแล้วก็เขาเรียกว่าถ้าจะเรียกว่าตรรกะก็ได้เนาะความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นก็ดูจากสถิติย้อนหลังนะครับและที่สำคัญอีกหนึ่งประการนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับการพนันไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับทุกท่านอันนี้ก็มาดูกันเวลาว่างเป็นงานอดิเรกนะครับฝึกสมองกันใครว่างก็มาดูนะครับใครทำงานก็ทำงานไปนะครับเอางานในหน้าที่เราเป็นหลักนะครับว่างๆขำๆก็มาดูกันนะครับแต่ ก็4งวดติดแล้วนะครับ ผมก็ยังบอกกับตัวเองนะผมบอกกับตัวผมนะแล้วก็มาพูดให้ฟังเนี่ยว่านะครับ การรักษาแชมป์มันยากกว่าการที่จะไปชิงแชมป์นะครับผมคิดว่าผมเป็นแชมป์นะตอนนี้แชมป์กับตัวเองนะผมไม่ได้ไปเทียบกับคนอื่นนะ ผมคิดว่าผมเป็นแชมป์กับตัวเองคือผมเอาชนะได้ที่ว่านะครับ4งวดติดนะครับทั้งบนทั้งล่าง นะครับ4งวดติดทั้งบนทั้งล่างและไม่มีงวดไหนที่ไม่เข้าตัวที่ผมวง ไม่มีงวดไหนที่ไม่เข้าตัวที่ผมแต้มสีอยู่ที่ว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างและมันไม่หลายตัวด้วย นะครับถ้างั้น สมาชิกคง ไม่ถูกกันหรอกนะครับนะ และผมบอกอีกประการหนึ่งบางคนบอกว่าแอดได้ซื้อไหมได้ผมไม่ซื้อนะครับ ผมเคยซื้อแล้วนะครับมันไม่เข้านะครับพอมันไม่เข้าปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ที่ผมวิเคราะห์ออกมาเนี่ยมันหายไปเลยนะครับเลขมันหายไปเลยนะครับผมก็เลยไม่เอาผมคิดว่าผมน่าจะเป็น ผู้ให้นะครับ ส่วนผู้รับฟังเนี่ยเขาจะตอบแทนเรายังไงก็สุดแต่แล้วแต่วาสนานะครับแล้วแต่โชคชะตานะครับผมขอเป็นผู้ให้ก่อนแล้วกันนะครับให้คนอื่นก่อนแล้วคนอื่นหรือว่าสิ่งดีๆแล้วเขาจะตามเรามาเอง นะครับเนาะผมไม่เคยคิดจะไปเอาของคนอื่นก่อน นะครับ มันก็เหมือนการทำงานเราทำงานแล้วก็แลกเงิน นะครับทุกท่านอ่ะโอเคจะมีเกริ่นอย่างนี้ประจำนะครับผมพูดเพลินๆไปนะครับให้สมองเราโลดแล่นนะครับนะ ทีนี้สูตรแรกเสร็จไปแล้วนะครับอาจจะมีเสียงธรรมชาติบ้างเช่นว่าสัตว์เห่าฝนตกอะไรบ้างนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ นี่แหละ ผมเขียนใส่แผ่นไหนนะงวดที่ผ่านมา ผมใช้4สูตรหรือ3สูตรผมจำไม่ได้ผมว่า3สูตรนะ ผม3สูตรแล้วผมขอขั้นอีกนิดนึงนะผมกลัวผมลืม มาครบล่างเนี่ยผมจะทำต่อนะ เพราะอะไรครับเพราะมันไปเข้า3ตัวบนครับ เนี่ย นะครับ583มันเข้า3ตัวบนแล้วก็เนี่ย นี่ดูดิครับทุกคนเห็นไหม เนี่ยผมตัดอ่ะมันไปเข้าบนครับผมไม่ตัดทิ้งหรอกงวดหน้าผมทำอีกเผื่อมันเข้าบนอีกอ่ะเผื่อเข้า3ตัวอย่าไปรู้ได้เยี่ยงไร ถูกต้องไหมครับมันมีโอกาสนะทุกคนนะ เนี่ยผมก็จะทำมาครบล่างผมจะทำอีกนะครับแล้วแต่นะครับถ้าคนจะชอบก็ชอบคนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับชุดนี้ด้วยเนี่ยเป็นไงล่ะเห็นไหมครับดีไม่ดีมีคนเอาไปถูกด้วย มันเข้า3ตัวด้วยอ่ะผมไม่ได้ประกบ3ตัวให้นะแต่มันเป็นสูตรมาครบล่างไงครับแล้วก็ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย เนี่ย จำได้ไหมครับ คู่ดับล่าง เข้าวินอีกแล้วครับนะครับเข้าวินคือหมายความว่ายังไง นะครับ ไม่ใช่วินจักรยานยนต์นะครับนี่ครับเห็นไหมเชื่อผมหรือยัง ขนาดผมบอก 80% จะมาอย่างน้อย1ตัวมาเลยครับ 42 เรียบร้อยผมบอกแล้วว่ามีโอกาสมาทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยผมถึงไม่ได้บอกว่า เปอร์เซ็นต์เยอะไงเห็นไหมครับมาครบ2งวดแล้ว มาครบล่าง2งวดแล้วเห็นไหมครับ มันมีสูตรดีๆอยู่ที่ผมบอกเปอร์เซ็นต์นี่ให้ระวังดีๆนะครับส่วนใหญ่จะไม่พลาดผมย้ำแค่ว่าส่วนใหญ่นะครับผมไม่ได้บอกว่าไม่เคยพลาดนะ อย่าไปตีความนอกจากที่ผมพูดนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันหลัก10ล่างเห็นไหมเลยไปตั้งหลายสูตรนะครับ42นะครับผม นี่ บางคนนะครับบางท่านนะครับผมก็ให้เกียรตินะผมเรียกท่านเลยนะครับ คือเขาจะไม่ดูนะ เขาจะสนแค่ว่าให้เลขมันเยอะเขาก็จะไม่ดู แต่มันก็มีวิธีตัดของเขาอะนะ อันนี้เข้าตัวรองนะ ผมก็จะยืนยันคำพูดของผมว่าสูตรนี้ 90% เหมือนเดิม2สูตรนี้2สูตรนี้ผมก็จะให้ 90% เหมือนเดิม นะครับ สวยงามมากนะครับผมเนาะ นะครับแล้วก็ คือเอาจริงๆนะครับผมว่าถ้าผมทำเขาเรียกว่าขั้นตอนแบบเนี้ยหรือว่าวิธีการคิดแบบเนี้ยแล้วนำมาตัดไปเรื่อยๆเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยนะครับ คือผมแบบเอาพูดมาแล้วขนลุกเหมือนแบบว่าเรารู้ช่องทางว่าเฮ้ยเราทำแบบเนี้ย มันดีแล้วมันเข้า มันมีโอกาสที่จะเข้าสูงเนี่ยนะครับ ยืนหน่อยอะนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าปีหนึ่งเนี่ยจะไม่หลุด นะครับแต่ปีหนึ่ง24 งวดเนี้ยเข้า23 งวดเนี้ยเข้า20 งวดเนี้ย มันดีนะครับมันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาปุ๊บแล้วก็เจองวดที่มันไม่เข้าเงี้ย นะครับผมให้กำลังใจทุกคนให้กำลังใจทุก งวดที่ผ่านมาและก็งวดที่จะถึงผมก็ให้กำลังใจตลอดนะครับ ผมให้กำลังใจทุกท่านนะครับให้กำลังใจในการทำงานไม่ใช่ว่าให้กำลังใจในการซื้อตัวนี้ไม่ใช่ว่าให้กำลังใจในการว่ามันต้องเข้านะเราต้องใส่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ อยู่ที่ความพอดีนะครับทำงานว่างๆเราก็มารับชมกันเผื่อไปเจอใช่ไหมล่ะเผื่อไปเจอแม่ค้าเดินมาอย่างเงี้ย คนที่เขาไอ้นี่มาอ่ะช่วยเขาหน่อยเว้ยตรงกับเลขที่เราดูนี่ว่านะมันก็อาจมีโชคได้นะครับมันไม่เกี่ยวกันนะคนนะ สูตร เหมือนเดิม นะครับ อยู่ที่ว่า เขาจะเข้าตัวเด่นหรือเข้าตัวรองแค่นั้น แล้วก็เอาสูตรนั้นไปตัด นี่นะครับไม่ยากไม่ยากทุกคนถ้าฟังนะครับถ้าฟัง เดี๋ยวมาดูกัน สูตร ผมเขียนใส่นี่เลยดีกว่า หน่วยบน นะครับงวดที่แล้วไอ้งวดเมื่อกี้ออก38เนาะ538หน่วยบนก็คือเลข3เอ้ย583 3นะครับบวก3 2ครั้งนะครับแล้วก็บวก10ล่าง2ครั้ง บวก4บวก4นี่ บางคนบอกว่าผมไม่บอกสูตรนะครับนี่นะผมบอกก่อนนะบางงวดผมก็บอกบางงวดผมก็ไม่บอก นะครับใครทันที่ผมบอกก็โอไปนะครับอ่ะมาดูกัน เป็น6เป็น0เป็น4 4บวก5 4บวก5เป็น9 0 1 3 7 9 0 1 3 7ผมก็เทียบกันเลยเห็นไหมอ่ะย้อนหลังให้ดูงวดนึงว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ งวดนั้นออก94เนาะ594ก็เป็น4บวก4นะครับ บวก1 4บวก1บวก1เป็น8เป็น0 0บวกนี้ก็เป็น5ถูกต้องครับ5 6 7โอเคงวดนี้90137ครับ90137 9 0 1 3และ7นะครับ2สูตรนี้นะครับ ก่อนที่จะนำมาแยกใส่แผ่นนี้ นะครับ มีคนเอาไปลงในตามในกลุ่มตาม Facebook เยอะมากนะครับเยอะมากเนี่ยครับ2สูตรเนี้ยแต่เขาเอาไปใช้ไม่เป็น นะครับ ต้องประกบแบบผมนี่นะครับก็เดี๋ยวเขาไปใช้ไม่เป็นปุ๊บแล้วเขามันก็หายไปเลยก็ดีแล้วครับ จะได้ไม่เอาไป ใช้แบบแล้วมันก็ไม่เข้าอย่างเงี้ยแล้วก็เสียสูตรเสียดายสูตรนะครับพอจะคิดมาได้ นะครับ มาดูสูตรที่2กันนะ สูตรที่2นะครับหลัก10บน หลัก10บนก็คือ8 8บวกนะครับหน่วยล่าง4 2เนาะก็คือ2นะครับ8บวก2เท่ากับ0นะครับ0บวก3เท่ากับ3ดูเลขคงที่มี3ไหมไม่มีบวกเองนะครับ3 4 5 7 1ไหนดูเลขคงที่ก่อนนะครับ3 4 5บวก2เป็น7 7บวก7บวก4เป็น1 4เป็น3ถูกต้องนะครับ3 4 5 7 1อ่ะทวน1งวดนะครับงวดที่ผ่านมาจริงไหมนะครับ10บนงวดที่ผ่านมาก็คือ9นะครับบวก หน่วยล่างงวดที่ผ่านมาก็คือ4นะครับ9บวก4เป็น3นะครับ3บวก3เป็น6ถูกต้องนะนี่ เห็นไหมงวดนี้ก็จะได้3 4 5 7 1นะครับ 3 4 5 7 และ1นะครับ นี่ ทีนี้มาดูตัวชนกันก่อนเลยง่ายๆนะครับ9มีไหมไม่มี0ไม่มี1ครับ1 1 3ตัวสุดท้าย7มีโอกาสเข้าตัวเด่นเพราะมัน3ตัว3ตัวไม่เข้าก็มีนะครับเห็นไหมส่วน2ตัวนี่เข้าก็มีนะ มาดูกันทีนี้ผมก็จะเอารองใส่นี้ทั้งหมดและก็จะไปตัดกับสูตรแรก นะครับ มีตัวไหนบ้างที่ไม่มี9นะครับ0 1 3 7 4กับ5ไม่เกี่ยวกับดับนะครับ มีแค่นี้เหรอ ไม่น้อยตัวจัง1 3 7 9 0 4 5ปึ๊บอันนี้3ตัวอันนี้3ตัวก็จะเหลืออย่างละ2ถูกต้อง นี่ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันแล้วแหละนะครับ มาลุ้นกันแล้วแหละ มีแค่นี้ไม่เยอะครับงวดนี้นะครับงวดที่แล้วมีทั้งหมด8ตัวงวดนี้มี4 7ตัวงวดนี้ครับ น้อยสุด7ตัวครับ เยอะสุด8ตัวนะแต่เอาไปตัดเป็นไง137แล้วก็9045มาตัดกับสูตรนี้นะ137แล้วก็5045นี่ ไหนล่ะ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่2สูตรหลัก 90% เหมือนเดิมครับ นี่ก็ นี่ ไม่ใช่นี่มันหน่วย โอ้ย <laughs> มัน3ตัวเนาะนะครับ ถ้ามันเข้าอีกนะ นี่6 7 5 6 7 5ผมเขียนใส่ไหนงวดที่แล้ว เทียบเลย นี่ดูวิธีการเทียบผมนะมาที่นี้ ถ้าเทียบกับสูตรนี้นะผมจะไล่ให้เลยนะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่จะเอาแบบละเอียดก็คือแบบนี้0มีกี่สูตร3สูตรเนี่ย ชน0ตัวเดียวมี0มาตัวเดียว มีเปอร์เซ็นต์น้อยแล้วแหละที่จะเข้านะครับแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์นะไอ้ที่ตัวไม่ชนเลยเนี่ยผมว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์นะ เลข1ก็2สูตรนะครับ เลข2ล่ะ เลข2ไม่มีเลยเนี่ยไม่น่ามาแล้ว เอาจริงๆนะครับผมว่า 99% ไม่มี2ในหลัก10นะครับเลข3ล่ะ2สูตร นะครับเลข4 1สูตร เลข5 1สูตร2สูตร3สูตรเห็นไหม เลข6สูตรเดียว นะครับ มายากและสูตรเดียวก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ เลข7ล่ะ3สูตร1 2 3เลข8เลข8ไม่มีเลยเนี่ย8กับ2ดูจะดับหรือเปล่า นะครับเลข9ล่ะ1สูตร นี่สรุปนี่ครับ ตอนนี้เราเอาตัวนี้เป็นหลักใช่ไหมผมก็จะใส่เลยนะครับ ถ้าชนกัน3สูตรก็จะมี5กับ7ซึ่งตอนนี้นะครับ7โผล่มาแล้ว ผมก็จะเขียนแบบนี้ก่อนนะครับแล้วไปตัดสินใจเอา ผมไม่ได้ชี้ชัดอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้มาจากโลกอนาคตนะครับผมก็เหมือนท่านนั่นแหละ1นะครับมันมี1มี3มี7นะครับทีนี้ลูกน้องของเขาก็จะมีตัวนี้ ลูกน้องคือตัวรอง มี9 0ใช่ไหมล่ะ4และ5นะครับตอนนี้มันคือตัวไหนครับที่ชนกัน3สูตรเลยคือเลข7นะครับนี่คือหลัก10นะคือเลข7ตัวรอง เลข5นี่ก็เล็งไว้ที่2อันนี้ นี่ คือเลข5เรียบร้อยครับวันนี้นะครับ7รองคือเลข5นะครับ ล่างนะครับ หลัก10อย่างเดียวนะครับเหลือ7ตัวเดียว นะครับแต่งวดที่แล้ว เนี่ยงวดที่แล้วผมเทียบมันเข้าไหม มันก็เข้าอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันถูกนะครับ เพราะว่ามันสูตรเก่าทั้งหมด4 5 3นี่มันชน3อันก็มา งวดก่อนไม่ชนงวดก่อนที่มันหลุดนะเอางวดที่มันเข้านะครับ ก็4 5 3อีก นี่ชน3กับ5นะครับ เอาตัวนี้มาเทียบเนี่ยเราก็มาดูว่า มันมีในตัวเด่นหรือตัวรองแค่นั้นนะครับ พอมัน3ตัวอันนี้6 1มาสิ6 1 5นี่ก็มาทั้ง3แล้วก็เด่นแค่3ตัวมันไม่ยากมันก็ไม่เกิน3อ่ะถ้าจะเอาแค่เด่นอันวันนี้0 1 9มีแค่9กับ1เห็นไหม เนี่ย นี่ถ้าจะเอาเด่นโจ๊ะๆเลยนะครับถ้ามันเข้าแบบจังๆเลยก็คือ7ตัวเดียว นะครับพวกนี้เป็นตัวรอง เนี่ยไม่ใช่ไม่เอาไม่ใช่เอาทิ้งนะ เนี่ย ตัวนี้เด่นตัวนี้นะครับ รอง 1 กับ 3 ตัวกันก็คือเลข5ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับผม เนี่ยก็จะกลายเป็นแค่4ตัวพวกนี้เอาใส่กระเป๋าไว้ รอเลขดับหลัก10นะครับรอเลขดับหลัก10เนาะทุกคนทุกท่านนะครับก็โอเคนะครับสรุปหลัก10ล่างนะครับของวันที่1กันยายนนะครับปี 2565 นะครับตามนี้เลยนะครับเด่นตัวเดียวนะครับตัวรอง1กับ3ตัวกันคือเลข5นะครับเดี๋ยวรอสูตรเลขดับด้วยมาตัดมันก็จะจบเลยว่าได้ตัวไหนนะครับทุกคลิปนะครับมีประโยชน์นะครับในการพิจารณานะครับก็อยู่ที่แต่ละบุคคลแต่ละท่านอยู่ที่วิจารณญาณนะครับชอบส่วนไหนพิจารณาตามความคิดของตัวเองเป็นหลักนะครับผมแค่มาทำให้รับชมรับฟังและก็พูดไปตามความคิดของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับส่วนใครที่อยากเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับก็อยู่ที่ความสะดวกทำไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับทำไม่เป็นก็ไม่ต้องทำนะครับอย่าให้ลำบากนะทุกคนนะส่วนเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับก็สามารถอัปเดตได้เลยนะครับก็อยู่ที่ความสะดวกอีกแหละนะครับถ้าไม่สะดวกก็แค่นี้ก็โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอบพระคุณสวัสดีครับ